สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perfect Car นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยมาร์คมาวินนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพอดีเต็นท์ผมเนี่ยเติม Civic เอฟ ซี เข้ามาใหม่นะครับและแต่ละคันเนี่ยราคายุติธรรมแน่นอนนะครับและผ่อนเริ่มต้นแค่เพียงประมาณเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างคันแรกนะครับผมอย่างที่ได้เห็นเลยคันนี้เป็นสีดำนะครับผม Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับราคาสุทธิอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับคันนี้จะผ่อนที่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมต่อมาข้างๆเลยอันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบเก้า นะครับผมคันนี้ราคาโคตรว้าวนะครับอยู่แค่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับถ้าใครต้องการนะครับผมคันนี้เนี่ยจะผ่อนอยู่แค่เดือนละ เก้าพัน กว่าบาทนะครับและอย่างเช่นเคยนะครับเวลาผมบอกยอดผ่อนเนี่ยคือยอดผ่อนเมื่อออกรถใช้เงินเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับไม่ต้องดาวน์สักบาทไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับจบตามโปรที่ตั้งไว้เลยก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมไม่มีค่าจัดค่าโอนด้วยนะครับผมต่อมานี่เลย Civic หนึ่งจุดแปด อี นะครับผมคันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งแสน กิโลนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยคือคันที่ราคาถูกที่สุดในเต็นท์นะครับราคาสุทธิอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ สี่แสนเก้าหมื่น เมื่อออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ แปดพันสามร้อย บาทนะครับและเลขทะเบียนสองตัวแบบนี้ผมแถมให้ไปกับตัวรถด้วยเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมปกติแล้วเนี่ย Civic เอฟ ซี นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเป็นหมื่นขึ้นตลอดแต่มาวันนี้นะครับราคามันตกลงแล้ว แล้วผมก็ได้รถเข้ามาถูกนะครับผมก็เลยเอามาขายถูกเลยถ้าเป็นปีที่แล้วนะครับไม่มีทางเจอแน่นอนนะครับ Civic อยู่ในเลขสี่แต่วันนี้ผมจัดให้ครับผม สี่พันเก้าร้อย ถ้าใครต้องการนะครับอยากได้แค่ Civic ชม เอฟ ซี คันนี้ผ่อน แปดพันสามร้อย ต่อมานะครับถ้าใครต้องการ Civic ที่เป็นตัวเฟี้ยวขึ้นหน่อยแต่มีงบไม่เยอะนะครับคันนี้โคตรตอบโจทย์เลยเพราะว่าคันนี้นะครับเป็นตัว Turbo อาร์ เอส นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส ปี สองพันสิบหก นะครับอาจจะได้เป็นปีต่ำนิดนึงนะครับแต่ราคาเนี่ยก็ต่ำตามมาและเลขไมล์ก็ไม่เยอะด้วยคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลนะครับราคาจะอยู่เพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ Civic Turbo อาร์ เอส อยู่ในเลขห้านะครับถือว่าโคตรว้าวเลยต่อมาครับผมคันสุดท้ายนะครับคันนี้เป็น Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่เขาติดแปลงหน้า อาร์ เอฟ มานะครับมีสติกเกอร์โลโก้ Type R มาให้คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสองนะครับออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะผ่อนที่เดือนละประมาณ หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับคันนี้ราคาสุทธิอยู่เพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผมนี่คือ Civic เบื้องต้นของผมนะครับจริงๆผมมี Civic เนี่ยประมาณเกือบยี่สิบคันนะครับแต่จะเอามาจอดเรียงกันเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับขอแจ้งขอย้ำอีกทีนึงแล้วกันนะครับ Civic เอฟ ซี โฉมแบบนี้ถ้าใครต้องการนะครับผ่อนเริ่มต้น แปดพันสามร้อย บาทตลอดสัญญาและเรทนี้คือไม่ต้องดาวน์สักบาทไม่ต้องใช้คนค้ำออกรถเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและผมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นานสูงสุด สอง ปี สองหมื่น โลนะครับและซื้อไปเนี่ยถ้าหากพบเจอว่าเป็นรถชนหนักมาตัดต่อมาพลิกคว่ำมาหรือว่ากอไมล์มาเนี่ยผมรับซื้อคืนเต็มราคานะครับผมวันนี้มาร์คมาวินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ